ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ 3 พฤษภาคม วันนี้ไพ่ออกมาบอกเลยนะคะว่า สิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่เป็นแรงปรารถนาของ คุณในอดีต มันเคยไม่สมหวังแน่นอน <laughs> มันเคยน่าจะแบบ ทำไมร้องขออะไรไม่สำเร็จใช่ไหม หรือว่า มันต้องสู้อย่างมันยังต้องฝ่าฟัน แฮปปี้มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบคุณต้องเจออะไรมาก่อนอะเนาะ แล้วก็ วันนี้คือ แรงอธิษฐานสิ่งที่ทำดีมาแล้วอะมันกำลังค่อยๆเกิดขึ้นต้องพูดว่าค่อยๆ เหมือนคุณกำลังอยากสร้างตัว คุณกำลังแบบ มันคิดถึงความหลังความฝันที่เคยผ่านมา ที่เคยคิดอยากทำและยังไม่ได้ทำ เหมือนต้องไปทำอะไรก่อนแน่แหละ แล้วก็ได้กลับมาคิดถึงความฝันเดิมๆ สิ่งเดิมๆที่อยากทำ แต่ตอนนี้เหมือนเป็นคนที่แบบ ได้มุ่งหน้าเตรียมพร้อม ออกศึกครั้งนี้แล้วอะแบบลุยอะ กำลังจะลุยแล้วตามแรงปรารถนาของตัวเอง ซึ่งคุณได้ไปผ่านประสบการณ์เหมือนคนเรียนรู้เนี่ยเป็น Queen of Wands เนาะ คือ มีการเรียนรู้มีแบบเสกสรรชีวิตได้ มีประสบการณ์ ซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาแย่แน่นอน <laughs> มีทั้งแย่และดีแต่หมายถึงว่าประสบการณ์พีคๆที่มัน สุดจัดอะแน่นอนที่ผ่านมาเนาะ คุณเลือกที่จะทิ้งสิ่งไม่ดีปล่อยวางสิ่งไม่ดี เริ่มออกเดินทาง เริ่มออก เขาเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเขาได้ ออกเดินทางล่าหาเงิน เนาะ เพราะว่าคุณคิดว่าเงินมันอยู่ใน อากาศโลกนี้ทุกอย่างคุณไม่เครียดอะไรทั้งนั้นแล้วว่า ฉันจะต้องมีแบบมีหน้ามีตาแค่ไหนแต่ขอเป็นอาชีพ สุจริตหาเงินได้ก็เพียงพอ ตอนนี้คุณมั่นคงอยู่กับตัวเองแล้วนะ ไม่ว่าเห็น King of Wands ไหม คือเขานั่งเขาหลับตาเขาไม่ได้สนใจรอบข้างมันจะมีอีกา มีค้างคาว มี สัตว์น้อยใหญ่ที่ มากมายแค่ไหนก็ตาม แต่เขายังนั่งนิ่งสงบอยู่กับตัวเอง และเขาคิดถึงวันวันนั้นคือภาพที่เป็น10ถ้วยมันมีความสุขหมายถึงว่า ครอบครัวเราเองกับคนรักหรือแม้กระทั่งชีวิตตัวเอง อยากมีความสุขพร้อมสุขสันต์พร้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง แบบว่าพบความดีมีความสุขอะ ที่เราชอบอธิษฐานกัน ขอให้พบแต่ความดี ขอให้มีแต่ความสุขเนาะ สิ่งแรงปรารถนาเหล่านั้นกำลังบังเกิดขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่เนาะ เกิดจากความพยายาม เกิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละคนแฮปปี้บอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนกันหรอก ไม่มีใครมีชีวิตเหมือนกัน ไม่มีใคร ฉันทุกข์หนักกว่าเธอ เธอทุกข์หนักกว่าฉัน เรื่องแต่ละเรื่องเทียบกันไม่ได้ เพราะจิตใจแต่ละคนเข้มแข็งไม่เหมือนกัน แต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่ดีขึ้นแล้ว แต่มันค่อยๆมา เนื่องจากพลังงานของคุณแต่ก่อนต้องไปสู้อะไรมาสารพัด มีจิตใจที่คิดในทางไม่ดี หรือว่าทางที่มันเป็นพลังงานลบ เพราะว่าเจอประสบการณ์ไม่ดีมา อันนี้แฮปปี้เข้าใจ แต่ก็ไม่ได้ให้แบบเป็นคนโลกสวย แม้ว่าเจอสิ่งไม่ดีแค่ไหน สู้ไม่ได้หรือแบบยอมไปหมด เราต้องเป็นคนมอง มีมุมมองทัศนคติในมุมบวก เพื่อไปต่อในชีวิต มุมลบมองให้เป็นสัจธรรมความจริงว่าสิ่งนี้มันไม่ดี และเราต้องแก้ไขยังไง ไม่ใช่การยอมให้ใครทำร้าย การที่เราเป็นคนคิดบวก คือเรารักตัวเองเป็นเนาะ ฉะนั้นแฮปปี้อยากให้ทุกคนตามสโลแกน พูดบ่อยๆ พูดย้ำๆ <laughs> คงไม่เบื่อกันเนาะ แต่ว่ามันเป็นการคิดดี พูดดี ทำดีเนาะ ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนตัวเอง ถ้าทำตัวเองมีความสุขแล้ว พยายามอย่าเบียดเบียนตัวเองเนาะ แต่ถ้าเกิดการไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วมันเป็นความทุกข์ผู้อื่น อันนั้นมันจะยิ่งทวีคูณกลับมาทำให้เราหนักยิ่งขึ้นหมายถึงว่า ถ้าถึงคราวที่มันถึงคราวเคราะห์อะที่เขาชอบเรียกกัน มันจะแรงมาก ฉะนั้นแฮปปี้อยากให้รักษาพลังงานดีๆ รักษาความดีไว้ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะได้เมื่อไหร่ ทำไปเรื่อยๆ ทำด้วยใจ ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้ววันนั้นจะถึงเองเนาะ จะมีสิ่งดีๆค่อยๆเข้ามาให้เห็น และชีวิตดีตลอดไม่ได้ ทุกคนต้องมา มนุษย์ทุกคนเอาจริงๆลงมาเนี่ย แค่ไม่มีใครบอกว่าลงมาเหมือนมาลงสนามฝึกกันหมดเลยค่ะ ฝึกด้านจิตใจเนาะ มันเป็นการฝึกด้านจิตใจจริงๆ เพื่อจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นวังวนในนี้เนี่ยแหละ แต่มันทำได้ยาก เนื่องจากโลกปัจจุบัน มันเป็นยุคโลกาภิวัตน์ มันเป็นยุคเทคโนโลยี มันเร็วเหลือเกิน จนทำให้คนสมัยนี้ทำได้ยาก ที่จะปล่อยวางหรือปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันวางเฉยให้ได้หรือว่าหลุดจากใจ กิเลสเยอะนะ พูดง่ายๆเลยว่า <laughs> สิ่งล่อตาล่อใจเยอะ ฉะนั้นรักษาตัวเองให้ดีนะคะ บนโลกใบนี้ น่าจะรู้ได้ว่าทำดีอะ ทำไปมันไม่เสียหาย มันไม่เสียอะไรเลย มีแต่ได้กับได้ ในวันที่เราจากโลกนี้แล้วเราจะขอบคุณตัวเองแน่นอน สำหรับวันนี้ฝันดีค่ะ